นี่คือการขึ้นลิฟต์ครั้งแรกเฮ้ย นาย สำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับ เรามีกฎทั้งหมดนะครับ ตามนี้นะครับ ห้ามนำรถไฟเข้ามาเนี่ยเห็นไหม คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กัน
ตังค์มีเปล่า
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไร้สาระมากๆ ใครก็ตามที่กำลังหาสาระจากคลิปนี้ โปรดกรุณาถอดสมองก่อนดูด้วย Enjoy ค่ะ
นั่นคือจุดชมวิวนะฮะ
เฮ้ยเปิดคลิปก่อน
ฮะ
เปิดคลิปก่อน
สวัสดีครับ
ไม่มีแรงแล้วขึ้นเขามา
มาดูเขาเรียกว่าอะไรนะสักอ่าเออสกายวอล์ก
Skywalk Skywalker
Skywalk เขานิเวศ
อืม
เหี้ยหอบ
<laughs>
มีห้องน้ำไหมเนี่ย
มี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 ห้องน้ำมีห้องน้ำ อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ชั้นสัตว์ฟ้า
เอาแล้วไม่บอกว่าต้องใส่ถุงเท้า
อ้าว <laughs> ไม่เป็นใส่กันหมดเลย
A few moments later.
กดได้
เดี๋ยวเขาไม่คือคนที่ขึ้นไปเดี๋ยวเขาต้องลงมา
อ๋อ เอาเรื่องว่ะ
เอาละครับ นี่คือการขึ้นลิฟต์ครั้งแรก
<laughs> ข้างอะไรที่มหาลัยอะ
อ๋อถ้าลิฟต์มหาลัยเคยขึ้น
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ประตูอยู่ไหนวะ
เอาอยู่ฝั่ง <laughs> อยู่ข้างหลังนี่ว่ะ
เรามาอยู่ใน ฟังบองกันมาหลายรอบแล้ว
เข้ามาจนชินแล้ว
แต่ว่าแต่แต่เพิ่งลิฟต์ที่นี่เพิ่งขึ้นมา
โอเค
อุ้ยเฮ้ย
<laughs> มันไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนี้ แม่งไปแต่ที่มืดๆทั้งนั้นเลยวะ
เฮ้ย นาย
เออถามไปดิ
ถามไอ้ถามอะไรทำทำไมแบบเหมือนเวลาขึ้นมาเนี่ยทำไมก็ถึงไม่ใส่รองเท้ากับถุงเท้าของเขาอะแล้ว
เออ เออ
เหมือนที่ถามมันแหละอ่ะตอบ
รองเท้า ส่วนเรื่องของข้างบนนี้คือรองเท้าทางรองเท้าของเรา เนื่องจากว่าที่เราที่เราใส่มาเองเขาเกรงว่าจะมีเรื่องทรายเม็ดทรายอะไรติดมาขึ้นมากับรองเท้าของเจ้าตัว
อืม
และรองเท้านั้นเราไม่มีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาดหรือเก็บกวาดข้างบนนี้ให้
อืมเออ
ส่วน
แล้วถ้าเกิดว่า อันเนี้ยแบบเหมือนสมมติกลางๆเงี้ยแล้วถ้าเกิดนกแบบเหมือนนกมันมาขี้ใส่อะแล้วมันทำไง
นกถ้ามันขี้ใส่เรามีตัวของคนทำความสะอาดอยู่ แต่ว่ามันไม่ทำความสะอาดไม่ทั่วถึงข้างบนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจละ
ขอบคุณเขาขอบคุณเขาด้วย
ส่วนเรื่อง
ฮะ
ขอบคุณเขาด้วย
ขอบคุณ เออเหมือนเหมือนกับว่าไอ้ถ้าเกิดว่าแบบเขาให้ขายของใช่ป่ะ
ครับ ครับผมครับ
กูว่าขยะเยอะกว่านี้อีก
ใช่
นี่มัน
หมายถึงว่าร้าน gift shop ใช่ไหม
เออใช่
เฮ้ยลิฟต์ยังขึ้นได้เหรอ
น้ำเอา กูว่าเอาแค่น้ำก็ เราไม่นี่คือกูไม่ได้กูไม่ได้ว่าแบบว่าอะไรนะ
กูว่า เออ
เหมือนสมมติว่าถ้าเป็น พม่า
เอออ๋อแบบว่าต่างชาติต่างชาติ
อืมใช่แล้วแล้วเหมือนบางทีคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะเออ
อืม
นั้นไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าพวกที่เป็นแบบวัยรุ่นเด็กๆอ่ะ
เออ
เออนั่นแหละเหมือนบางทีเขาอาจจะทิ้งแบบของที่แบบมันสกปรกอะ
อืม ใช่ไปเล่นไปที่
ไปกันเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ลงกันฮะ
อ๋อ <laughs> คือลิฟต์ อุ้ยเชี่ยตกสุด
สำหรับคนที่จะมาที่ Skywalk แห่งนี้นะครับนี่
นี่สาระใช่ไหม
อ่าใช่นี่คือสาระเลยนี่คือสาระเลยจับตาดูไว้สำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับเรามีกฎทั้งหมดนะครับตามนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่กฎข้อแรกนะ
<laughs> อ่ะหัวข้อแรกอะ
ตรงนี้ถ้าเผื่อใครบอกว่าเขตปลอดบุหรี่ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> เขตปลอดบุรี ทำไมอะ
ห้ามนำรถไฟเข้ามาเนี่ยเห็นไหม นี่ห้ามนำรถไฟนี่คือหัวรถจักร
อ่ะอะไรอ๋อหัวรถจักร
นี่อ่านี่คือควันที่ขึ้นมาจากหัวรถจักร
อ๋อนี่คือสมัยก่อนสมัยก่อน
อ่านี่คือสมัยก่อนเขาห้ามนำรถไฟนี่ไม่ใช่
แสดงว่านี่ผิดนี่ผิดนี่ผิด
อันนี้ผิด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 
นี่ผิดอันเนี้ยคือห้ามนำรถไฟ
อ๋อ
จำจำไว้ส่วนนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ตามนั้นเลยคือห้ามดื่มแอลกอฮอล์
อ่า และแอลกอฮอล์
ฮะ
อ้าวนึกว่าจะมีมุก
นี่คือ Skywalk จุดท่องเที่ยวนะครับเข็มฉีดยาที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะหาหมอให้ไปโรงพยาบาล
อ่า อ๋อ อ๋อแต่ที่เขียนว่ายาเสพติดอะ
ผิดนี่ไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลเห็นไหมเขาเขาประทับไว้เพราะว่ามันไม่มีเข็มฉีดยามันไม่มีห้องจ่ายยา
อืม อ๋อ อืมแล้วแล้วนี่ยาอะไรอะ
ฮะ
ยาอะไรอะ
พารา
แล้วเนี่ย
อันนี้แก้อักเสบ
แล้วเนี่ย
อันนี้เข็มฉีดยาน่าจะเป็นน้ำเกลือ
อ๋อน้ำเกลือ
ส่วนป้ายตรงนี้ดูป้ายป้ายตรงนี้ปกติคืออะไร
ครับโคชรา
ที่จริงไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าใครที่เอารถมา
อืม
หรือว่าเป็นวีลแชร์ให้กลิ้งลงไปได้เลย
อืม อ๋อ
คือแบบปล่อยเกียร์เกียร์เกียร์แบบเกียร์ว่างอ่ะสำหรับกฎสถานที่ต้องช่วยแค่นี้แหละ
เกลีย อืม โคตรเชียเลย
ไอ้นู้นคือเอาลงใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่ ใช่ใช่อ๋อไอ้นี่ขึ้นเข็นขึ้นเหรอ
นี่
อืม
นี่นี่คือถ้าใครเอาวีลแชร์มาคือให้เข็นขึ้นไปเลยคือแบบเข็นตัวเองขึ้นไปเลยนี่
<laughs>
ให้เข็นขึ้นไปนี่ก็เป็นกฎเบื้องต้นที่ถ้าคุณมา Skywalk ที่นี่คุณอาจจะต้องรู้ไว้อย่างเช่นไอ้ป้ายนู้นเห็นไหม
อ๋อ เออ
เขตที่ปลอดบุหรี่ใช่ป่ะที่จริงไม่ใช่บุหรี่
เออ อืม
ห้ามเอารถไฟเข้ามา
อ๋อห้ามเอารถไฟขึ้นมา
ใช่
ส่วนอันนี้ถ้าถ้าคนจะขึ้น Skywalk ก็ต้องเอารถวีลแชร์มาด้วย
ใช่ถ้าไม่สมมุติถ้าถ้าแบบสมมุติคุณพิการ
อ๋อ
คุณพิการคุณนั่งวีลแชร์อย่างเงี้ย
อืม
คุณเข็นขึ้นไปเอง คุณเข็นขึ้นไปเองได้เลย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมีใครช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย
คนต้องแบบต้องทำด้วยตัวเอง
อ่าใช่โอเค
<laughs> โคตรสาระเลย
ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมเนี่ยทุกคนเห็นร้านนี้ไหม
อืม
คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กัน
ตังค์มีเปล่า
มีทำงานแล้ว
เอ้ย
ทำงานแล้วต้องมีตังค์
เออ
เรียกว่ารีวิวได้ไหมวะ
มึงต้องไปขอเขาก่อน VLOG แบบรีวิวอาหารอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละอาจจะไม่แบบ
นั่นไม่ใช่ชื่อร้านเนี่ย
นู่นนู่น
โน่ชื่อร้านอยู่นู่น
คอซูเจียงเอ้ยไม่ใช่คอคอซูชิและนี่ก็คือ
คอโซจิ
vlog ทั้งหมด
คลิปอาจจะสั้นหน่อย
ใช่คลิปสั้น vlog ทั้งหมดในวันนี้
อืม อืม
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่ง
แจ้งเตือนเลย
เพื่อไม่พลาดการ
กำลังจำกำลังนึกอยู่ใช่ไหม
<laughs> เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
จ้า
ไปละ
ไปละกลับบ้านละหิว
อืม
เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันคือความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ